อึ้งกลางไลฟ์ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงสิบกว่าปีก่อนหลายคนคงรู้จักหมอโอ๊ค สมิทธิ์ ในฐานะนักร้องกับเจ้าของเพลงความคิดถึงห้ามกันไม่ได้และซื้อกุหลาบให้ตัวเองในขณะที่โอปอล์ ปาณิสราก่อนที่จะได้เข้าสู่วงการบันเทิงเจ้าตัวก็เคยติดสัมภาษณ์ของสายการบินเอมิเรตส์แต่ได้ทิ้งโอกาสนั้นไป ล่าสุด สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอปอล์ได้ออกมาไลฟ์พร้อมกับลูกๆคือน้องอลินและน้องอลันพร้อมบอกกับลูกว่าอาชีพเก่าของหมอโอ๊ค สมิทธิ์คือนักร้องและมีเพลงฮิตอย่างซื้อกุหลาบให้ตัวเองและเพลงคุณพ่อยังขึ้นอันดับหนึ่งและคนที่อยู่ในไลฟ์ก็ช่วยยืนยันว่าคุณพ่อเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเก่งมากคุณพ่อดังมากช่วงพี่ยังเด็กๆถึงกระนั้นน้องอลินกลับทำท่าเหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเกาหัวแกรกๆเหมือนกลัวผู้ใหญ่จะอำและเพื่อนๆแม่โอปอที่อยู่หลังกล้องก็บอกว่าไม่ต้องเกาหัวเลยเพราะบ้านรถที่อยู่ทุกวันนี้ก็ได้มาจากการร้องเพลงและน้องอลินก็พูดเองเลยว่าไม่เชื่อ Dodo is not a singer ในขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์เข้ามาเสริมว่าคุณแม่ก็เคยเป็นแอร์โฮสเตสมาก่อนน้องอลินยิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่ถึงกับบอกว่า no และยกไพ่อูโน่ขึ้นมาและเมื่อโอปอแกล้งถามน้องอลินว่าคุณแม่ทำอาชีพอะไรน้องอลินก็บอกว่าไม่มีอาชีพจนโอปอก็ยังหลุดขำกราก และจากนั้นโอปอก็เรียกน้องอลันมานั่งและถามว่าคุณแม่ทำอาชีพอะไรน้องอลันก็ตอบไม่ได้โอปอเลยบอกว่าคุณแม่ทำสบู่ โอ เอ บี เอส Soap และน้องอลินก็บอกว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่าหนูดังทั้งๆที่พ่อต่างหากที่เป็นคนดัง โอ้ถ้าไม่เชื่อว่าคุณพ่อดังจริงคงต้องบอกให้คุณพ่อร้องเพลงซื้อกุหลาบให้ตัวเองให้ฟังหน่อยแล้วล่ะ